คุณเคยคิดไหมว่า ปี สองพันยี่สิบหก ที่กำลังจะมาถึงนี้ ไม่ใช่แค่ปีใหม่ธรรมดา แต่มันคือจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ของเศรษฐกิจโลก ที่กำลังจะฉีกทุกตำราที่คุณเคยเรียนมา แล้วถ้าคุณไม่เตรียมพร้อม รับมือกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ให้ดีพอ คุณอาจจะไม่ได้แค่พลาดโอกาสทอง ในการสร้างความมั่งคั่งเท่านั้นนะ แต่คุณอาจจะกำลังเดินเข้าสู่กับดักทางการเงิน โดยไม่รู้ตัวเลยก็ได้ ฟังดูน่ากลัวใช่ไหมล่ะคะ แต่ไม่ต้องกังวลไปค่ะ เพราะในพอดแคสต์ตอนนี้ นักคิดมั่งคั่งจะพาคุณไปถอดรหัสแนวโน้มสำคัญของตลาดโลกปี สองพันยี่สิบหก และหลังจากนั้น พร้อมบอกคุณเลยว่า อะไรกำลังจะเกิดขึ้น อะไรคือ โอกาส และที่สำคัญที่สุดคือ คุณต้องทำอะไรบ้างเพื่อเปลี่ยนความผันผวนให้กลายเป็น บันไดไปสู่ความมั่งคั่งของคุณ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยกับตอน ปี สองพันยี่สิบหก ถอดรหัสเศรษฐกิจโลกพลิกวิกฤต เป็นโอกาสลงทุนที่คุณต้องรู้ ช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า เราเห็นสัญญาณบางอย่างที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆว่าโลกกำลังเดินหน้าเข้าสู่ยุคที่ซับซ้อนกว่าเดิมมากๆค่ะ นักวิเคราะห์หลายคนมองว่า ยุคของการลงทุนที่ง่ายๆ อาจจะจบลงแล้ว และนั่นหมายความว่าเราต้องฉลาดขึ้น หนึ่งโลกกำลังแยกส่วน การเมืองโลกที่ดุเดือดกำลังปั่นป่วนกระเป๋าเงินเรา อันดับแรกที่เราต้องจับตาดูเลยนะคะ คือ การแยกส่วนทางภูมิรัฐศาสตร์ geopolitical fragmentation ฟังดูเป็นศัพท์ยากๆใช่ไหมคะ อธิบายง่ายๆก็คือ โลกเรากำลังแบ่งข้างกันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ จากที่เคยค้าขายกันเสรีทั่วโลก กลายเป็นว่าแต่ละประเทศ แต่ละภูมิภาคพยายามพึ่งพาตัวเองมากขึ้น เพื่อความมั่นคงของตัวเอง คุณลองนึกภาพตามนะคะ เหมือนกับเพื่อนซีที่เคยไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด จู่ๆก็เริ่มมีแก๊งของตัวเอง แล้วก็เริ่มระแวงแก๊งอื่นไม่ไว้ใจกันเหมือนเดิม การค้าขายการลงทุนข้ามประเทศก็เลยไม่ได้ราบรื่นเหมือนเมื่อก่อน จากเคยซื้อวัตถุดิบจากที่ถูกที่สุด ก็อาจจะต้องกลับมาซื้อจากประเทศที่เป็นมิตร แม้จะแพงกว่าก็ตาม ขอยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะ ตั้งแต่ช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ เราเห็นบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่หลายแห่ง เริ่มย้ายฐานการผลิตออกจากบางประเทศ ไปยังประเทศอื่นที่พวกเขาคิดว่า ปลอดภัยกว่า หรือมีเสถียรภาพมากกว่า ขอยกตัวอย่างเช่น บางบริษัทจากฝั่งตะวันตกอาจจะเริ่มลดการพึ่งพา supply chain จากจีน แล้วหันไปหาเวียดนาม อินเดีย หรือเม็กซิโกแทน คำถามคือ เรื่องนี้กระทบเรายังไง ก็คือต้นทุนสินค้าแพงขึ้น เพราะการย้ายฐานการผลิตไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องลงทุนมหาศาลและแน่นอนว่าท้ายที่สุดแล้ว ผู้บริโภคอย่างเรานี่แหละค่ะ ที่ต้องจ่ายเพิ่ม ไม่ว่าจะเป็นค่าอาหารค่าเสื้อผ้า หรือแม้แต่ราคาสินค้าไฮเทคต่างๆ ทีนี้คุณจะเห็นแล้วใช่ไหมว่า แค่เรื่อง การเมือง มันก็มีผลลัพธ์ต่อเงินในกระเป๋าเราได้ขนาดไหน แต่นี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นนะคะ เพราะเรื่องที่สองนี่แหละค่ะ ที่จะเข้ามาเขย่าตลาดเงินตลาดทุน ชนิดที่ว่านักลงทุนต้องคอยตามติดทุกฝีก้าวเลย สอง คลื่นมหาชน เงินเฟ้อ และดอกเบี้ยสูง ที่ยังไม่จบง่ายๆ ใช่แล้วค่ะ พูดถึงเรื่องที่สองที่ยังคงเป็นประเด็นร้อนแรงต่อเนื่อง มาถึงปี สองพันยี่สิบหก ก็คือ ภาวะเงินเฟ้อ และอัตราดอกเบี้ยที่ยังคงเป็นมวยคู่เอก ที่ธนาคารกลางทั่วโลกต้องคอยชกกันอยู่ตลอดเวลา เราเห็นกันมาแล้วว่าช่วงปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ธนาคารกลางหลายแห่ง โดยเฉพาะธนาคารกลางสหรัฐอเมริกา หรือเฟดขึ้นดอกเบี้ยกันรัวๆ เพื่อปราบเงินเฟ้อที่พุ่งกระฉูด ทีนี้พอเข้าสู่ช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า เราเริ่มเห็นสัญญาณว่าเงินเฟ้อเริ่มชะลอตัวลง แต่ไม่ได้แปลว่ามันจะกลับสู่ระดับปกติแบบสบายๆนะคะ ลองนึกภาพตาม เหมือนกับเราขับรถลงเขาด้วยความเร็วสูงมาก พอจะชะลอ ก็ต้องค่อยๆเหยียบเบรก ไม่ใช่ว่าเหยียบเบรกปุ๊บ รถจะหยุดปั๊บใช่ไหมคะ เศรษฐกิจก็เหมือนกันค่ะ การที่เงินเฟ้อจะลดลงจนเป็นที่น่าพอใจ และธนาคารกลางจะเริ่มลดดอกเบี้ยลงอย่างจริงจัง ก็อาจจะไม่ได้รวดเร็วอย่างที่หลายคนหวังไว้ ผลลัพธ์กระทบ ถ้าดอกเบี้ยยังคงสูง หรืออยู่ในระดับที่ไม่ต่ำมากนัก ต่อเนื่องไปถึงปี สองพันยี่สิบหก ก็จะส่งผลลัพธ์โดยตรงต่อต้นทุนการกู้ยืม ทั้งของรัฐบาลบริษัทต่างๆ และแม้แต่เราที่เป็นผู้กู้ซื้อบ้านซื้อรถ การลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูง เช่นหุ้น Growth Stock ก็อาจจะไม่ได้หวือหวาเหมือนเดิม เพราะนักลงทุนยังคงมองหา Safe Haven หรือสินทรัพย์ที่ให้ผลลัพธ์ตอบแทนแน่นอนกว่า แต่ท่ามกลางความผันผวนนี้ ก็ยังมีคลื่นลูกใหม่อีกสองลูกที่กำลังมาแรงมากๆ และกำลังจะพลิกโฉมโลกของเราไปตลอดกาลเลยค่ะ ซึ่งถ้าคุณจับคลื่นนี้ได้ คุณจะกลายเป็นผู้ชนะในเกมนี้ทันที สาม เอ ไอ สู่ยุคปฏิวัติ และพลังงานสะอาด โอกาสทองของนักลงทุน มาถึง สอง เทรนด์ยักษ์ใหญ่ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือการปฏิวัติ เอ ไอ และการเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานสะอาด หรือที่บางคนเรียกว่า The Twin Transitions ค่ะ เรื่องแรก เอ ไอ Transformation เราเห็นกันแล้วว่า เอ ไอ ไม่ใช่แค่เรื่องของหนังไซไฟอีกต่อไป แต่เข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันของเราแทบทุกด้าน ช่วงปี สองพั พันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา บริษัทเทคโนโลยีทั่วโลก ทุ่มงบประมาณมหาศาล เพื่อพัฒนา AI และโครงสร้างพื้นฐานที่รองรับจนถึงปี สองพันยี่สิบหก เราจะได้เห็น AI ที่ฉลาดขึ้น มีความสามารถหลากหลายขึ้น และที่สำคัญคือ เข้าถึงง่ายขึ้น ลองจินตนาการ เหมือนตอนอินเทอร์เน็ตเข้ามาเปลี่ยนโลกเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อน AI กำลังทำแบบเดียวกันค่ะ บริษัทไหนนำ AI ไปปรับใช้ในธุรกิจได้ก่อน ก็จะสร้างความได้เปรียบมหาศาล ส่วนบริษัทที่ไม่ปรับตัว ก็อาจจะตกรถไปเลย สิ่งนี้สร้างโอกาสมหาศาลในหลาย ๆ อุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นชิปเซ็ต AI Cloud Computing Software เฉพาะทาง หรือแม้แต่วิทยาการหุ่นยนต์ เรื่องที่ สอง Green Transition หรือการเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานสะอาด และเศรษฐกิจสีเขียวค่ะ แม้จะมีสงครามพลังงาน และวิกฤตการณ์ต่างๆ แต่กระแสของพลังงาน หมุนเวียน พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม และเทคโนโลยีแบตเตอรี่ ก็ยังคงแรงต่อเนื่อง จนถึงปี สองพันยี่สิบหก Case Study หลายประเทศทั่วโลกออกนโยบายสนับสนุน และให้เงินอุดหนุนมหาศาล เพื่อกระตุ้นให้เกิดการลงทุนในพลังงานสะอาด เช่น อี ยู Green Deal หรือ Inflation Reduction Act ไอ อาร์ เอ ของสหรัฐอเมริกา ที่อัดฉีดเงินหลายแสนล้านดอลลาร์ในภาคพลังงานสะอาด สิ่งนี้กำลังสร้างโอกาสทองให้กับบริษัทที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตแผงโซลาร์เซลล์ ผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้า หรือแม้แต่ผู้พัฒนาแบตเตอรี่ และโครงสร้างพื้นฐานสำหรับยานยนต์ไฟฟ้าค่ะ แล้วเราในฐานะนักลงทุนจะทำยังไง ง่ายๆเลยค่ะ ต้องมองหาบริษัทที่กำลังได้ประโยชน์จากสองเทรนด์ยักษ์ใหญ่นี้ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยี AI ผู้ผลิตเซมิคอนดักเตอร์ ผู้ผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ไฟฟ้า หรือบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับพลังงานหมุนเวียน และกักเก็บพลังงาน นี่คือหัวใจสำคัญในการสร้างความมั่งคั่งในยุคที่โลกกำลังเปลี่ยนโฉมค่ะ สรุปง่ายๆเลยนะคะ ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่ปีธรรมดา แต่เป็นปีแห่งการปรับตัวและคว้าโอกาส ในวันที่โลกกำลังเปลี่ยนโฉมหน้าไปอย่างรวดเร็ว สิ่งที่คุณต้องทำวันนี้คือ กลับไปสำรวจพอร์ตการลงทุนของคุณว่า ได้กระจายความเสี่ยง และมีสินทรัพย์ที่สอดรับกับแนวโน้มเหล่านี้แล้วหรือยัง อย่ารอให้สายเกินไปนะคะ แล้วคุณล่ะคะ คิดว่าปี สองพันยี่สิบหก จะมีอะไรพีคที่สุดในตลาดโลก หรือคุณกำลังจับตาดูโอกาสไหนเป็นพิเศษอยู่บ้าง มาแชร์ความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ นักคิดมั่งคั่ง รอฟังทุกไอเดียของคุณอยู่นะคะ